สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ก็ พอดี วันก่อนดู YouTube แล้วก็ เจอเพลงนี้พอดีครับ คิดว่า มันน่าสนใจดีเพราะว่า สนใจตรงที่แรกคือว่า มิวสิกวิดีโอถ่ายให้ดูมือขวาครับ มือขวาแบบ เออ ผมก็คิดว่า เอ้ยทำไมแค่นี้มันเป็นเพลงได้ เออ ก็เลย ลองฟังดูจนจบเลยครับ แล้วก็หยิบกีตาร์มาลองดีด เออ เพลงนี้ไอเดียดีมากเลยครับ คือคอร์ดแรกเนี่ยเขาจะมาเป็นคอร์ด D นะครับ ปกติคอร์ด D จะเล่นเป็นไง แต่เขาเล่นแค่นี้ครับ เล่นแค่สองจุดตรงนี้ มันเท่มากเลยครับ แล้วก็คอร์ดที่สองจะเป็นแบบ F sharp minor เขาก็เล่นสองจุดเหมือนเดิม ส่วนคอร์ดที่สามเนี่ย เขาเล่น คอร์ด B minor นะครับ แต่ทีเนี้ย ในมิวสิกวิดีโอเขาทำมือทาบอย่างนี้ครับ ซึ่งถ้าการจูนสายปกติเนี่ย มันจะมันจะทาบอย่างนี้ไม่ได้ครับ มันทาบได้แต่มันจะไม่ไม่เป็นเสียงนี้ครับ ทีนี้ผมก็เลยไปหา วิธีว่า เอ๊ะ เป็นยังไง อ๋อ เขา drop สายครับ นี่ครับ ก็คือสายหกปกติเนี่ยจะเป็นโน้ต E ครับ แต่ว่าเขา drop ให้เป็นโน้ต D เป็นเสียงเดียวกับอันนี้ครับ แต่ตอนแรกผมดีดอย่างนี้ โอ้โห เพราะมากเลยครับ แล้วพอไปฟังละเอียดอีกทีก็มันเล่นแค่นี้แค่นี้ นี่ครับ ก็เลยว่า เดี๋ยวผมจะมา เอ่อบอกบอกวิธี การเล่นเพลงนี้ให้แล้วกันครับ เพลงนี้อยู่ที่ความเร็วที่เอ่อ แปดสิบหกนะครับ one two three four นี่นะครับ ก็คือจะจับ ตรงห้ากับสี่นี่ครับ ต่อไปนะครับคอร์ดต่อไป สามสี่ จะเป็นอย่างนี้นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับ ก็จะเป็น นี่นะครับ เสียงอาจจะทึบๆนะครับถ้าเกิดไม่ชอบเนี่ยก็คือมันเป็นคอร์ด B minor เนี่ยจับตรงนี้ก็ได้ครับ แต่ผมอะดูในมิวสิกวิดีโอเขาทำตรงนี้ไง แต่ว่าบังเอิญเสียงกีตาร์ไม่ค่อยพอนะครับ <laughs> โอเคอ้าวดูคอร์ดสุดท้ายนะครับ two three four เนี่ยครับ ก็เป็นอย่างนี้เนี่ย ก็เขาจะดีดเป็นแบบสลับนะครับ อ่า ลง ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น อย่างนี้นะครับ ลง ลงขึ้น ลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น ขึ้นลง ลงขึ้น ใน อ่าโน้ตที่ผมให้ดู ตัว D ก็คือดาวนะครับ ดีดลง ส่วน U ก็คือ up ดีดขึ้นครับ เพลงนี้ถือว่าเป็นเพลงไอเดียดีมากเลยครับ เพราะว่าอ่าอย่างอย่างปกติคอร์ด D นะครับ เล่นสองนิ้วปกติอย่างนี้ดี โน้ตจะเป็น D กับ F sharp คอร์ดที่สองเนี่ย F sharp minor แต่ว่าจะเป็น C sharp กับ F sharp คอร์ดที่สาม B minor B กับ F sharp จะสังเกตว่าในทุกคอร์ดนะครับ เขาจะค้างโน้ตตัวนี้ไว้ คุณไปฟังใน YouTube ได้เลยครับ มันเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยมีในคอร์ดสุดท้ายที่แบบว่าไม่ได้เน้นตัวนี้ทุกตัวแค่นั้นเองครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ขอให้โชคดีนะครับทุกคน